สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับฝ้ายอีกแล้ว ฝ้ายก็สิพาไปเฮ็ดแนวกินกินแลงกันจ้า เมนูมื้อนี้ก็คือหมกหมูใส่หัวปลีจ้า นี่อันดับแรกเราก็มาลนใบตองกันเด้อ ใบตอง เพื่อเราสิใช้ในการห่อหมกจ้า เราก็ลนๆไปเรื่อยเด้อจ้า ลนเพื่อพยายามเราไปห่อบ่ให้ใบตองมันแตกจ้า นี่แล้วเราก็เอาใบตองมาเช็ดออกแล้วก็มาฉีกเป็นแผ่นๆเด้อจ้า
เฮ็ดอิหยังนะครับ
วันนี้คุณแม่สิหมกหัวปีแล้วจ้า
เพื่อใช้ในการห่อหมกเด้ อ
มีแต่คนอยากกินอยากกิน หมกหัวปีใส่หมูจ้า
ส่วนผสมหมกเรามีหยังแหน่ค่ะ
มีหมูจ้า แล้วก็หัวปี หัวปีเขาก็ว่าสับแล้วก็ฝานไปล้างน้ำแล้วก็มาปั่นก้อนแล้วก็ใส่หอยตูลาว หอยตูบัดทีนี้ก็มาใส่หอมใส่พริก แล้วมีชูรส กับน้ำปลาร้ากับเกลือแล้วก็น้ำปลาจักหน้อย กะเอาพอประมาณค่ะมันพอดี ถ้าบ่มีสูตรตายตัวจ้ะเฮ็ดน้อยก็ใส่เครื่องปรุงน้อยเฮ็ดหลายก็ใส่เครื่องปรุงหลาย อันสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผงชูรสเด้อค่ะ แนวผ้าแซ่บ <laughs> มันค่ะสีสันเป็นตาแซ่บบ่ แซ่บค่ะเฮ็ด
ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการหมกกันเด้อจ้า เราก็สิตักส่วนผสมที่เราคนกันไว้ใส่ใบตองจ้า แล้วก็ สิเอาไม้มากัดเด้อจ้า เราเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยเด้อ จนว่าส่วนผสมเราหมดหม้อเด้อจ้า แล้วก็สิเอาไปนึ่งกันจ้า ตอนนี้เราก็หมกเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็เป็นหน้าตาหมกของเราเด้อ หมกหมูใส่หัวปลีแซ่บๆจ้า ฝ้ายก็มานึ่งข้าวร้อนร้อนไว้ไปกินกับหมกหัวปลีเด้อจ้า ตอนนี้ซึ่งก็กำลังเริ่มสุกแล้ว เรามาเปิดเบิ่งเด้อจ้าว่ามันสุกยัง แต่ว่ามันสุกแล้วจ้า หอมหอม ป๊าด กลิ่นหอมบักคักเลย มีคนอยากนำบ่น้อ นี่ก็เป็นหน้าตาหมกของเราจ้า แซ่บกันเลยกลมกล่อม
แม่หมกสุกแล้วซิมให้เบิ่งแหน่
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
แซ่บบักคักเลยบ่
ปรุงทีเดียวบ่มีการเพิ่มอีกแล้วค่ะแซ่บอร่อยมาก
ป๊าดตาแซ่บบักคักเลย มากินนำกันเด้อจ้า